ทีนี้ค่ะต่อจากคลิปที่แล้ว อันนี้เราจะมาเรียนกันในมาตราที่ 69 ทวิ คลิปที่แล้วเราเรียน 3 เตระสะไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ 69 ทวิ อันนี้อยู่ในหนังสือหน้าที่ 185 69 ทวิง่ายมากเลยค่ะเด็กๆ 69 ทวิเนี่ยผู้ที่จ่ายเงินค่ะ จะเป็นในส่วนของ รัฐบาล องค์กรรัฐบาล เอาง่ายๆก็คือทุกอย่างอะค่ะที่มันเป็นของรัฐบาลหมดเลย รวมถึงเทศบาล สุขาภิบาล หรือว่าองค์กรบริหารส่วนราชการท้องถิ่นเอาพวกอบต.อย่างเงี้ย ก็คือพวกอันเนี้ยเอาของรัฐบาลหมดเลย อะไรที่มันเป็นรัฐบาลค่ะ ยกรวมมันมาไว้ในมาตราที่ 69 ทวิ 69 ทวิเนาะของรัฐ ของรัฐบาลเนี่ยค่ะ จะมียอดที่จ่ายเงินเนี่ยค่ะ ที่ผู้จ่ายเงินเขาจะจ่ายเงินตั้งแต่ยอด 500 บาทขึ้นไป ยอด 500 บาทขึ้นไปเลย เราจะหักในมาตรเงินได้พึงประเมินนะคะ มาตราที่ 40 วงเล็บ 2 ถึง 8 ทีนี้ดูในตารางนะ วงเล็บ 2 ถึง 8 ผู้หักก็ที่อาจารย์บอกอะค่ะ ก็คือหน่วยงานของรัฐบาล รัฐบาลหมดเลย รวมถึงองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น พวกอบต.สุขาภิบาล เทศบาล จ่ายเงินตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไป ผู้ถูกหักคือใครคะ ผู้ถูกหักก็จะเป็นในส่วนของบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ผู้หักนะรัฐบาล ผู้ถูกหักนิติบุคคล ใช้อัตราภาษีหักหน้าที่จ่ายอยู่อัตราเดียวเลย ก็คือร้อยละ 1 เจออะไรที่เป็นรัฐบาล เทศบาล อะไรแล้วแต่ที่เป็นของราชการนะคะ รัฐบาล ใช้อัตราภาษีอันเดียวเลยก็คือ 1% อันนี้จำง่ายๆเลย เงินได้พึงประเมินที่รัฐบาลจ่ายใช่ไหมคะ ตั้งแต่ 40 วงเล็บ 2 ถึงวงเล็บ 8 เนี่ย เรา หักณที่จ่ายอยู่อัตราเดียวเลยก็คือ 1% ค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างของมาตราที่เท่าไหร่นักเรียน 69 ทวิ 69 ทวิใช่ไหมคะ ตัวอย่างที่ 2 อยู่หน้าที่ 186 ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 เนี่ย โรงเรียนวัดใหม่กรงทอง กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนวัดใหม่กรงทอง อยู่ในกระทรวงศึกษาธิการ แสดงว่าเป็นหน่วยงานของรัฐบาล ได้รับงบประมาณค่าก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ใช่ไหมคะ จึงได้ว่าจ้างให้บริษัทจำลองก่อสร้างเขาจ้างให้บริษัทจำลองก่อสร้างจำกัดเนี่ยมาดำเนินการสร้างตามสัญญาที่ตกลงกันไว้ โรงเรียนได้จ่ายค่าใช้จ่ายไป 50 ล้านบาท อันนี้มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่ 500 ขึ้นไปใช่ไหมคะ เราถึงจะหักหน้าที่จ่าย อันนี้มีเกินไหม เกินมีต้อง 50 ล้าน และหักภาษีเงินได้นิติบุคคล หักณที่จ่ายเนี่ยจากบริษัทตามอัตราที่กำหนดดังนี้ข้างล่างเห็นไหมคะ อันนี้ใครเป็นผู้หัก ใครเป็นผู้ถูกหักคะ ผู้หักก็คือโรงเรียน โรงเรียนเป็นหน่วยงานของรัฐบาลใช่ไหมคะ ส่วนผู้ถูกหักก็คือผู้รับเงิน ก็คือคนที่เขาไปจ้างมาให้มาก่อสร้างให้ก็คืออะไรคะ บริษัทจำลองก่อสร้าง บริษัทจำลองเป็นผู้ที่ถูกหัก ทีนี้ถ้าเราเจออะไรที่เป็นรัฐบาล มันจะมีอัตราภาษีหักหน้าที่จ่ายอยู่อัตราเดียวเลยก็คือกี่เปอร์เซ็นต์คะ 1% แสดงว่าข้อนี้เราคิดไม่ยุ่งยากเลย รัฐบาลราชการ 1% คิดไปเลยค่ะ เราตั้งด้วยเงินได้พึงประเมินค่าก่อสร้าง ค่าก่อสร้างหรือว่าค่ารับเหมาก่อสร้าง อยู่ในเงินได้พึงประเมินวงเล็บที่ 7 40 วงเล็บ 7 ค่ารับเหมาก่อสร้างนะคะ 50 ล้านบาท อันนี้คือค่าใช้จ่ายที่เขาจ่ายไป หักอัตราภาษีร้อยละ1ทำการหักหน้าที่จ่ายซะเลย อัตราภาษีร้อยละ1ก็คือเอา 50 ล้านคูณด้วย 1% อยู่ที่ 500,000 บาท เสร็จแล้วค่ะ คงเหลือเงินได้ เอา 50 ล้านลบกับ 500,000 เราจะเหลือเงินได้อยู่ยอดนี้ เพราะฉะนั้นค่ะ ข้อนี้ภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายของเรา 1% ก็คือ 500,000 บาท พอเราคำนวณเสร็จแล้วให้เรามาทำการบันทึกบัญชีค่ะ บันทึกบัญชีมีอยู่ 2 ครั้งใช่ไหมคะ ครั้งแรกก็คือตอนที่จ่ายค่าก่อสร้างและทำการหักภาษี ครั้งที่ 2 ก็คือการที่เอาเงินไปส่งให้สรรพากร ทีนี้เราดูค่ะ อันแรก เขาจ้างบริษัทมาใช่ไหมคะ ตามปีงบประมาณก็ตีไปเลย เดือนธันวา วันที่ 31 ธันวา ปีงบประมาณ เราสร้างจ่ายเงินสร้างอาคารเรียนไปใช่ไหมคะ เราได้อาคารเรียนมา เดบิตด้วยอาคารเรียน เท่าไหร่คะ 50 ล้านบาท เสร็จแล้วค่ะ แสดงว่าอาคารเรียนเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายแล้วใช่ไหมคะ 50 ล้านบาท เสร็จแล้ว เครดิตด้วยเงินสด และภาษีเงินได้หักณที่จ่าย อันนี้ให้เติมค้างจ่ายไป เติมค้างจ่ายไปด้วยนะ เงินสดอยู่ที่ยอดนี้ แล้วก็ภาษีที่เราหาไว้ได้เห็นไหมคะ ดึงมา พอเราบันทึกบัญชีในวันที่เขาจ่ายค่าก่อสร้าง แล้วก็ทำการหักภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ภาษีหักณที่จ่าย เราจะนำภาษีไปส่งสรรพากรได้ก็คือ วันที่เท่าไหร่คะ ไม่เกิน วันที่ 7 ของเดือนถัดไป เพราะฉะนั้นเราก็จะเดบิตด้วยภาษีเงินได้หักณที่จ่ายค้างจ่ายออก อันนี้อยู่หมวดที่2 เป็นหนี้สิน ใช่ไหมคะ พอเราจ่ายแล้วเรา เอาเขาออกก็คือหนี้สิน เครดิตจะอยู่ฝั่งเครดิตออกก็ต้องเอายกเอามาไว้ด้านเดบิต 500,000 บาทใช่ไหมคะ เสร็จแล้วจ่ายเงินออกไป เงินสดเครดิตออกไป 500,000 บาท เป็นอันเรียบร้อย เห็นไหมคะ ถ้าเป็นของส่วนของรัฐบาลเนี่ยจะไม่ยากเลย เพราะว่ามันจะมีแค่เปอร์เซ็นต์เดียวก็คือ 1% ค่ะ ต่อไป เรามาดูกันมาตราต่อไป มาตราที่ 69 ตรี 69 ทวิไปละ มาตรา 69 ตรี อันนี้คือมาตราสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ 69 ตรีก็ไม่ยากเหมือนกัน 69 ตรีเนี่ยค่ะ เราจะใช้หักณที่จ่ายของเงินได้พึงประเมินวงเล็บเดียวเลย ก็คือวงเล็บที่ 8 ใช้หักแค่วงเล็บเดียวนะ วงเล็บที่ 40 วงเล็บ 8 ก็คือในเรื่องของเงินได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ในที่นี้ก็คือในเรื่องของ อาคารและที่ดินค่ะ ถ้าเราไปเจอหักณที่จ่ายของอาคารและที่ดิน ในโจทย์มีการขายอาคาร มีการขายที่ดินให้กับบริษัทต่างๆ ให้เราหักณที่จ่ายอยู่ที่อัตรา 1% ใช้อัตราเดียวเลย เหมือนกับราชการเลยค่ะ 1% เหมือนกับ เรื่องที่แล้วที่อาจารย์สอนใน 69 ทวิเลย เราใช้แค่อัตราเดียว อันนี้ก็ไม่ยาก ทีนี้เรามาดูค่ะ ประเภทเงินได้พึงประเมินที่เราใช้หักก็คือวงเล็บ 8 อันเดียวใช่ไหมคะ ก็คือการขายอสังหาริมทรัพย์อาคาร ที่ดิน ใครเป็นผู้หักภาษีคะ ผู้จ่ายเงินทุกรายเลย ผู้จ่ายเงินในที่นี้ได้แก่ใครบ้าง บุคคล คณะบุคคล สมาคม ห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล หรือว่าบริษัทจำกัด อันนี้คือผู้ที่จ่ายเงินนะ ผู้จ่ายเงินคือผู้หักภาษี ต่อไปค่ะ ผู้ที่ถูกหักภาษี ผู้ถูกหักก็คือบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล อัตราภาษีที่เราใช้ก็คืออัตราเดียวเลย 1% ไม่ต้องจำเยอะอันนี้ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างเนี่ย เมื่อวันที่ 31 ตัวอย่างอยู่หน้า 189 นะ หน้า 189 เมื่อวันที่ 31 ธันวาคมอะค่ะ บริษัทกงเก่าจำกัด ได้ขายอาคารและที่ดินให้บริษัทคิวแลนด์จำกัดใช่ไหมคะ เพื่อดำเนินธุรกิจในราคาทุน 28 ล้าน มีราคาตลาด 30 ล้าน จงคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคล หัก ณ ที่จ่ายจากบริษัทคิวแลนด์จำกัด ทีนี้เรามาดูวิธีการคำนวณค่ะ เราตั้งด้วยเงินได้พึงประเมิน อันนี้ก็คือ 40 วงเล็บ 8 วงเล็บเดียวที่เราใช้ในการหัก ณ ที่จ่ายใช่ไหมคะ จากการขายอสังหาริมทรัพย์ อันนี้เขาขายอะไรคะ อาคารและที่ดินจำนวน 30 ล้านบาท ในการคำนวณหัก ณ ที่จ่าย เราจะไม่ใช้ราคาทุนนะคะนักเรียน เราจะใช้ราคาตลาดในการคำนวณก็คือเท่าไหร่คะ ราคาตลาด 30 ล้าน หักด้วยอัตราภาษีของเราเลย มีอยู่อัตราเดียวก็คือ 1% เอา 30 ล้านคูณกับ 1% ได้ออกมา 300,000 คงเหลือเงินได้เอามาลบกันค่ะ ได้ยอดนี้ เสร็จแล้วเท่ากับเรามีหัก ณ ที่จ่ายสรุปก็คือ 300,000 พอเราคำนวณเสร็จก็ตามสเต็ปเดิมของเราเลย ก็เอามาบันทึกบัญชีค่ะ บันทึกบัญชี ดูนะ บันทึกบัญชี วันที่ 31 ธันวาคม เขาได้ขายที่ดินใช่ไหมคะ แล้วก็บันทึกเดบิตอาคารและที่ดิน เครดิตด้วยเงินสด แล้วก็ภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย อันนี้ก็เหมือนเดิม เติมค้างจ่ายลงไป ยอดตามนี้ เสร็จแล้วค่ะ เราจ่ายภาษีไม่เกินวันที่ 7 ของเดือนถัดไป เราพอวันที่เราเอาภาษีไปส่งให้สรรพากรใช่ไหมคะ เราก็มาบันทึกอีกรอบนึง เดบิตด้วยภาษีหัก ณ ที่จ่ายค้างจ่าย เครดิตด้วยเงินสด 300,000 บาท เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือ 69 ตรี มีนิดเดียวเอง เดี๋ยวอาจารย์จะทิ้งการบ้านไว้ให้นะคะ การบ้าน เดี๋ยวอาจารย์บอกในคลิปนี้เลยละกัน การบ้านให้เราเปิดไปหน้าที่ 184 ค่ะ การบ้านเนาะ การบ้านหน้า 184 หน้า184ค่ะทำใบงานที่ 6.1 ทำลงสมุดนะนักเรียน แล้วก็หน้า187ทำใบงานที่ 6.2 แล้วก็หน้าที่190ค่ะ ทำใบงานที่ 6.3 ทั้งหมด3ข้อ ส่งในคลาสรูมนะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็เรียนกันแค่นี้ เข้าไปทำงานแล้วก็ส่งงานอาจารย์ให้ครบเนาะ